เจษเจษฎ์พิพัฒน์ลงรูปคู่ร้องเพลงกับเลดี้ปรางเขียนแคปชั่นสุดจิ้นว้าวุ่นเลยทีนี้หลังจากที่นักแสดงหนุ่มเจษเจษฎ์พิพัฒน์ออกมายอมรับว่าเลิกกับนางเอกสาววิววรรณรทก็โดนชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยเข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าหนุ่มเจษกันอย่างหนักมากเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆโดยหนุ่มเจษได้อัปเดตความรู้สึกในตอนนี้ว่าส่วนตัวผมอย่างแรกโล่งที่ได้พูดออกไปเพราะว่าเราไม่ได้เล่าอะไรให้ใครฟังเลยสภาพจิตใจตอนนี้ดีขึ้นไหมดีขึ้นครับจริงๆมันก็ไม่ได้แย่อะไรมากเราไม่ได้ทะเลาะกันมันเลยไม่ต้องไปเคลียร์อะไรกับเขาเท่าไหร่ไม่ได้คุยกับวิวเลยครับในส่วนของเขาก็ให้เขาตอบได้เต็มที่เลยผมไม่อยากไปบอกว่าเราตอบแบบนี้แล้วคุณจะต้องตอบยังไงสำหรับเรื่องที่วิวลงสตอรี่ก็เป็นของเขามันเป็นเรื่องราวของเขาเขาจะลงอะไรกับมันก็เป็นเรื่องของเขาครับถ้าเขาจะตัดสินใจอะไรยังไงสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาตอนนี้บอกเลยว่ายัง move on ไม่ได้เลยครับส่วนตัวตอนนี้ผมรู้สึกได้ว่าใช้ชีวิตกับครอบครัวเยอะขึ้นเพราะหลังจากที่เรื่องราวมันกระทบไปหมดเราก็ได้คุยกันมากขึ้นจริงๆบ้านผมไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเรื่องแบบนี้สักเท่าไหร่จะเป็นเรื่องทั่วไปมากกว่าพอเป็นแบบนี้แล้วเราได้เจอเขาเยอะขึ้นมีเวลากับพวกเขาใส่ใจกันมากขึ้นก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีผมรู้สึกว่าในเวลานี้ทำแบบนี้มีความสุขและสำหรับล่าสุดในอินสตาแกรมของเจษมีการโพสต์คลิปและรูปซึ่งรูปจะเป็นถ่ายคู่กับเลดี้ปรางพร้อมเขียนแคปชั่นชวนจิ้นว่าเขาก็ร้องเพลงเพราะซะด้วยทีนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลยฮ่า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 และเลดี้ปรางก็เข้ามาตอบว่าว้าวุ่นเลยค่ะเมื่อเห็นรูปเจษก็ตอบกลับไปว่าอย่าวีนครับบุหงาหลังจากที่โพสต์คลิปไปเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายโดยส่วนมากอยากให้ทั้งคู่เป็นแฟนกันจริงๆเหมาะสมกันมากเลยเขาก็จ้องตากันซะด้วยว่าวุ่นบ้างไหมล่ะไอเราก็โสดทั้งคู่ซะด้วยไอเราก็อยากให้คุณทั้งสองเป็นคู่กันจริงๆจนใจว้าวุ่นไปหมดละเห็นอย่างนี้แล้วคงต้องลุ้นว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือแค่โปรโมทละครฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เรา จะได้พบเจอกันอีกไหม
เท่าไร
และต่อให้เหมือนกำแพงมาขวางฉันก็
อยู่ตรงนั้นเธอจะ
บุกแบบไม่ต้องสนกล้องขวา